สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกับคุณครูออนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องรูปหลายเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในชีวิตประจำวันของเรามีรูปหลายเหลี่ยมอะไรที่น่าสนใจ ที่เราจะต้องเรียนรู้กันค่ะ ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปหลายเหลี่ยมคือรูปปิดที่อยู่บนระนาบ และมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ ครูมีรูปให้นักเรียนดู 3 รูป นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมคะว่ารูปไหนเป็นรูปหลายเหลี่ยม ค่ะ รูปที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมก็คือรูปกอ เพราะรูปกอเป็นรูปปิด และมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ ตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารูปหลายเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใด วิธีการจำแนกนะคะ ก็ให้จำแนกตามจำนวนด้านของรูปหรือจำนวนมุมของรูปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ
รูปที่มีด้าน 5 ด้าน มีมุม 5 มุม เราจะเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม รูปที่มีด้าน 6 ด้าน มีมุม 6 มุม เราจะเรียกว่ารูปหกเหลี่ยม รูปที่มีด้าน 7 ด้าน มีมุม 7 มุม เราจะเรียกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยม ส่วนรูปที่มีด้าน 8 ด้าน มีมุม 8 มุม เราจะเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยม แล้วรูปนี้ล่ะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใด นักเรียนช่วยครูหาคำตอบหน่อยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เรานับจำนวนด้านของรูปค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ด้าน รูปนี้มีทั้งหมด 12 ด้าน มาดูจำนวนมุมกันบ้างค่ะ รูปที่มีด้าน 12 ด้าน มีมุม 12 มุม แสดงว่าเป็นรูป 12 เหลี่ยมค่ะ
ครูมีตัวอย่างศิลปะจากรูปหลายเหลี่ยมมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการนำรูปหลายเหลี่ยมแต่ละชนิดเนี่ยไปสร้างเป็นภาพต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูจะวาดรูปหลายเหลี่ยมชนิดใด และก็วาดเป็นรูปอะไร มาดูพร้อมๆกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะปลาหมึกเจ็ดเหลี่ยมของครู นักเรียนลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ ลองนำรูปหลายเหลี่ยมชนิดต่างๆ ที่นักเรียนสนใจ มาสร้างเป็นรูปวาดตามจินตนาการของนักเรียนดูนะคะ ครูจะรอชมผลงานค่ะ ครั้งต่อไปครูจะมาสอนเรื่องอะไร ฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ